กราบคนดูที่มาและบรรดาพ่อแม่ ทางนี้ตอแหลออกแล้ว ชอบมา ชอบมารูปร่างหน้าตาอย่างเนี้ยอาถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมา24 34 35สูงร้อยกว่าชอบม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 า เรียกวิญญาณตอแหลเข้าล่างค่ะ กราบคนดูที่มาบรรดาพ่อแม่ทางนี้ตอแหลออกแล้วเลี้ยวแรงไม่พอละไม่อ่อนละไม่แผ่วอะไรกันแบบคล่องแคล่วไม่เคยพอเรื่องกำหนดบทนางกองนี้ให้เราต้องมีละทิ้งอดีตทิ้งอเดน อย่าเพิ่งหนีหายประเดี๋ยวจะร้ายเห็นเธอร้องเพลงตายเตือน คนดูที่มาและบอกอีนางคนเนี้ยแม่แม่ที่มาและบอกอีนางคนเนี้ยตอแหลแบบไม่มีใครกัน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พอแล้ว ยังไม่พออีก เพียจังเลยนะผัวกูเนี่ย
เอารุ่นใหญ่เลย
ฉันเองมีชื่อว่าโสภณลิศค่ะคุณแม่คะเสียใจกับหนุ่มแถวนี้ด้วยนะคะ เห็นสวยๆอย่างนี้อย่าคิดโสดนะคะแม่มีคู่หมั้นแล้วค่ะ คู่หมั้นมีนามว่าสอนเพชรมันหมายกันเป็นเวลานานนานตอนนี้ยังไม่ยอมแต่งกับฉันสักทีทำไมเหรอจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าสอนเพชรคนเนี้ยมันไม่สวยเหรอ มันไม่น่ารักเหรอสอนเพชรถึงไม่ยอมแต่งงานสักที แต่เอาล่ะนึกขึ้นได้แล้ว ถ้าฉันมัวนั่งรอนอนรอแบบนี้นะ ชาตินี้ฉันคงไม่มีผัวแน่เลย วันนี้จะไปดักพี่สอนเพชรจะไปดูท่าทีว่าพี่สอนเพชรเนี่ยนะ มีใจให้ฉันบ้างหรือเปล่า ลูกเล่นลีลาใช้ลายไม่เป็นรอง ต้องหนึ่งไม่ใช่สองนี่แหละท่านสิลูกเล่นลีลาใช้ลายไม่เป็นรอง ต้องหนึ่งไม่ใช่สองนี่แหละท่านสิ ดูสิพี่เซ็กซี่เกินใคร โอ้ แต่ สนใจเถิดนะรีบติดตามจองไปกัน
ผ่านไปครับ เอกและนางโกก็ดีน้องเอ็นและก็มีแล้วบอกติดตามชมในเรื่องฉากนี้มาพบและสัมผัส หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับผู้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้ลูกหลานของบางลายและโพทะเลท่านผู้ชมนะครับ หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมเสียงปรบมือต้อนรับสักนิดครับน้องโจ้ ปาวานหวาน ที่ออกไปตัวแรกก็ไม่ใช่ปลาวาฬนะแม่เขาเรียกว่าปลาเข็ม ปลาสังขวาครับตัวนี้ เสียงปรบมือต้อนรับสักครั้งหนึ่งสิครับพบและสัมผัสหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีม น้องโจ้ ปาวานครับ ความคารวะรับใช้ด้านหน้าเวทีกันตั้งแต่หัวค่ำๆเลยครับ และติดตามไปด้วยดาวตลกกระเทียม โอ้
เป็นพระเอกที่ลำสวย ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์พระเอกน้องใหม่ คือพระเอกปลาวาฬ ปลาวาฬคือปลาผู้ที่ยิ่งใหญ่ จะใหญ่สมสมญานามได้หรือไม่ อยู่ที่จากพ่อแม่พี่น้องแรงเชียร์จากเจ้าภาพฝากลิเกน้องใหม่ไว้ด้วยราคาเป็นกันเองครับที่รักแฟนที่เคารพ เอามึงพูดต่อ ขอเป็นคนภาค มึงพูดต่อเต้ กูหมดเรื่องจะพูดแล้ว
ลิเกมีร้องก็ต้องมีรำครับด้านหน้าเวที นะ
ศิลปินย่อมมีศิลปะ
ใช่ครับผม
กองขยะดูดีๆมีขยะเต็มไปหมด
จะมีสิ่ง
มึงก็กลับไป
คู่แรก ชมการรำแล้วเดี๋ยวชมการร้องจากหน้าหนุ่มผู้นำทีมนะ ชมครับเชียร์ครับถ้าเกิดถูกอกถูกใจมีงานครั้งหนึ่งคราใดก็ติดต่อทำการแสดงกันครับ
อีหมูเป็นหัวหน้านี่ อีหมูเป็นหัวหน้านี่ออกไวเนาะ ออกเล่นลิเกเนี่ยออกไว
ครับผม
สวัสดีครับ
ยกมือทา
หนองบัวก็มา กำแพง
กราบเท้า บางลาย ถิ่นเก่า บ้านเกิด
ทำไมมันยังมีเชื้อสวายอีกไง มึงยังฮือหืออีกเหรอ
เขายังฮือกันอยู่
อ๋อเพื่อจะดังเหมือนกับสวาย
ครับผม
มันเรื่องธรรมดานะครับลิเกพระเอกโจ้ปาวานก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองนะครับเพราะว่าอยู่ที่แรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องฝากเชียร์พระเอกปาวานไว้ด้วยถ้ามีงานติดต่อได้นะครับ ก็อยากจะดังเหมือนพี่เขาอ้าวให้ดังเหมือนสิงห์สวายแล้วกัน
ย กมือทา กราบเท้า บางลายถิ่นเก่า บ้านเกิด
ถูก
อย่าเพิ่งนินทาเมตตาเถิด โปรดช่วยชูเชิด บ่งชี้ พระเอกชื่อว่าปลาวาฬผมเป็นลูกหลานบางลาย
ใช่จ้ะ
ช่วยเชียร์ปลาวาฬ หลานชายเอาไว้ ให้ดัง ทั่วไทยทุกที่
ที่มันฮือนะมันนึกไม่ออกแล้วมั้ง
ลิเกพิจิตรต้องฮือ
มึงฮือไว้ก่อนเลย
ฮือไว้ก่อน เดี๋ยวบอกเขาที่เขารู้
ฮืออ้าวกูก็นึกไม่ออกก่อนเลย
ไม่บอกเลย หน้าที่พักผ่อน
ไม่ให้กูร้องเลยอ่ะ
อ่ะ
มึงนัดกับกูให้กูร้องหน่อยอ่ะ
เอาเหรออ่ะ
เดี๋ยวกูเคืองกูก็กลับไปอยู่กับสวายเหมือนเดิมนะ
ลองก่อนลองก่อน เออ อ่ะลองเลยลองเลย
มึงสัญญามึงจะเลี้ยงกูนายโจ้
ผมมีงานปีละ2 คืนนะ
ตลกคอยจอ คอบ ใจ ผมมาช่วยให้เลยละเปิดป้ายให้ช่วยปั้น ท่านคอยช่วยมองจะลองลุยกับมัน เลิกแล้วกูขอ2,000นะพี่
จะเบิกแล้วเหรอ
ขอเบิกก่อนได้ไหมงวดรถกูมาแล้ว ร้องไปล้อเล่นลิเกเยอะ
หน้า ที่พักผ่อน ของสอนเพชร
จ้า
ขุนพล มีเกรดใจกล้า รับใช้ ผู้ชง องค์ราชา ไม่คิดหลบหน้า นายนี้
เป็นทหาร
ไม่ชอบโตพิษ คิดผัวพัน ไอเรื่อง แต่งงานอยากงด คิดแล้วมันท้อ ยิ่งก็ลันทด
อย่าคิดมาก
ใกล้ ถึง กำหนด แล้วนี้ ทุกข์ใจจริงครับไม่อยากแต่งกับแก้วขาวเลยปล่อยให้ฟ้าวรอปี ปล่อยแกรอไปเถอะ
ไม่ต้องคิดมากหรอก
ปล่อยรอไปเถอะรับรางวัล
รับมันคนนะครับที่พระเอก รับรางวัลน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้อง มาใกล้ๆเลยที่รักแฟนที่เคารพ ฝากไว้ด้วยจากพระเอกเนื้อหอม พระเอกปาวานนะครับ ก็เปิดป้าย คืนแรก
แม่ลูกครับ
กูก็หลงกูก็นึกว่าไม่มีใครจะรู้จักกูซะแล้ว ฝากไว้ด้วยลงยากซะด้วย ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจ อย่าหาว่าล่าช้านะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่สาว มาจากไหนกันผมก็ไม่รู้เนาะ ตรงใครมั่งตรงไหนมั่งครับ ครับขอบคุณมากครับพี่สาวร่ำรวยครับผม ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณพี่สาวให้ร่ำรวย ฮะ ครับ ครับผม แค่นี้เหรอ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่จากกำแพงเพชรผม ครับขอบคุณมากให้ร่ำรวยนะพี่นะ ว่าเนี่ยไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า ฮะ โอ้โหจะไหวเหรอ ขอบคุณมาก โอ้โหเหล้าเดียว ไหนครับ อ๋อขอบคุณคุณพี่นะครับพี่สาว ครับผม ให้ร่ำรวยนะพี่นะ ผม ครับร่ำรวย เดี๋ยวแล้วหน้าหยุดแป๊บนะครับ ม่อนม่อนหยุดแป๊บม่อน ม่อน เฮ้ยยู เฮ้ย ยู หายตัวดำเสือกกินโค้ก ทะลึ่งตึงบอนิโกตีละนาดเป็น
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝากน้องชายอีกคนนึงเป็นหลานสาวเอ้ยหลานชายผมเอง น้องไม่ให้เสียเวลา
โช คดี
ฟังร้องอีก
ที่เจอ ขอบคุณ ที่เธอ
นะขอบคุณมากครับ
รักฉัน
ไปเลยประวาน
ฟ้าคงต้องการให้เราพบกัน
สาธุ
รักกันชาตินี้ขอบคุณครับ ฟ้าส่งเธอ
คนบางรายนี่มีน้ำใจนะครับ
มา เพื่อเป็นยา
ขอบคุณมากนะครับ
ช่วยชู ชีวิ
ยังให้ตั้ง10
ต
บาท
รวมหวังบนทางพักดี
ขอบคุณเนาะคนบางราย
ขอบคุณอีกทีนะที่รักกัน ใครมีกระสอบ
เนี่ยยุทธกูไปไหนวะ
บ้าง ไม่มีกันดา ชุดถึงใจเจ้า หลอกน้อง ทางรักที่บอกไม่มีหรอกน้อง บันได สวรรค์ นี้ก็คือความจริงขอบคุณครับ
ได้ครับได้ ขอบคุณครับขอบคุณ
สิ่งที่เห็น ด้วยตาเธอนั้น คือรักล้นค่านั้น เป็นสักที่ฉัน ผู้ลอง ใจหา เวลาเปลี่ยนไป หารักเล็กใหญ่เกินมี ยังพร้อมอยู่ไหม คนดี ยืนเคียงฉันนี้ ไม่มีเหินห่าง เพียงเรามีเรา ร่วมเป็นเงาด้วยกัน สุดทาง มืดมิดก็มืดนั้นสว่างขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณครูนะครับ โชคดีที่เจอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณที่เธอ รักฉัน ฟ้าให้รางวัล ฟ้าคงสงสารรู้ว่าเอา
เอาเหรียญสิบกูล่วงหายไปเลย
ขอเธออย่าไกล จวบฉันลมหายใจให้เบา อย่าทิ้ง ฉันให้เปลี่ยวเปล่า ขอจบเจ้า ถึงข้าวสิ้นลม
ขอบคุณครับขอบคุณ ที่ไม่ลืมพระเอกโจ้ปลาวาฬนะครับ วันนี้ศิลปินเราเยอะ
ขอบคุณครับ
นะครับเดี๋ยวเล่นกันเต็มที่เลยนะครับตลกโอ้โหหลายดวงวันนี้ เพชรบังเอิญ พรสบายบือ เฟรมเฟื่องฟ้า แล้วไอ้เจ้าไข่ก็ไอ้นนไอ้นี่ไอ้น้องไอ้นั่นอะไรเนี่ยเต็มไปหมด
ขอบคุณครับ ขอถุงใส่ตังค์ได้ไหม
โอ้ขนาดเอามีไหมเล่า
กระสอบก็ได้
โอ้เอากระสอบเลย
ขอบคุณครับ
เร็วๆโจ้ ไอ้มันดีแดงมันยืนอิจฉามึงตามันหมาดแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้องค์ไอ้เอิญน่ะจ้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
อ๋อมีกระเช้าดอกไม้ด้วย
ให้ถุงใส่ตังมาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ท่านมาช่วยเปิดป้ายของทีมงานปาวานเดี๋ยวอาทิตย์หน้าท่านไปช่วยแย้มลงพระเนตรน้อยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยู่นี่ไปแซวถึงนู่นเดี๋ยว โจ้เดี๋ยวฝากหลานชายอีกคนเลยดีกว่าไม่เสียเวลาหัวค่ำวันนี้ลิเกมากันเยอะเลยนะครับ
ครับผม ฝากหลานชายกระเทียมโทนด้วยนะครับ
หลานชายของผมนะครับแม่ของมันไปถางพ่อของมันไปถางบอกตรงๆเลยเด็กคนนี้กำพร้าเห็นว่ามีแววเสียงดีก็ออกให้หัวค่ำเลยเดี๋ยวเพชรลิเกก็โตมากันเยอะเซฟเมืองสิงห์ก็มาโอ๊ยใครก็ใครเยอะไปหมดพบกับเขาเลยครับกระต่ายอ่อนจันทร์จากจันเจ้าดาววิจิตรขึ้นเลยครับกระต่ายอ่อนจันทร์ ฝากไว้นะเป็นค่าเทอมขอขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจพี่สาว ที่มอบให้มาโอ้โหดีมากพี่ ขอบคุณมากครับ เสียงปรบมือด้วยครับ ฉันเจ้าดาวพิจิตร เอามาตัวนี้ดีกว่า มองรางวัล มองรางวัลไว้ลูก เออ ปาให้เหมือนลุงลูก มองเจ๊หนองบัวต้น มองเจ๊แดงด้วย พ่อมาไปทาง แม่มาไปทางหนึ่ง ฝากไว้มิตรรักแฟนที่กัน เด็กคนนี้อนาคตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า อนาคตผมอาจจะเกาะมันกินก็ได้ ฝากไว้สักคนหนึ่งเพื่อให้ผมได้เกาะมันนะครับ ขอบคุณเจ๊จากหนองบัวนะครับ มองไว้ ลูบคอหน่อย มันยังรำไม่เป็น ขอบคุณสาวที่เดินมาหาสาวครับ กำลังเรียนหนังสืออยู่ หาค่าเทอมยังไม่ น้อยๆเสียงปรบมือกับของรางวัลอีกสักครั้งนะครับขอบคุณ ครับ โตแล้วก็ต้องเก่งนะลูกนะ
เป็นทุกท่าน จะฟัง ฟัน หัวใจ และไทยนั้น รอดวงจันทร์
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
หัวใจ
ยิ้มหวานๆลูก
สมใจ จึงจะ ชายตรามา
ครับขอบคุณ
อ่อนเ
ฟังร่วง
อ่อนใจ เหมือน รัก
สงสัยของฟางลายแน่เลย โอเคครับเสียงปรบมือหน่อยครับโอเคแค่นี้พอแค่นี้พอลง โอเคแล้วพอแล้วลงก่อนแล้ว ขอบคุณขอบคุณพี่ ลิเกเยอะลิเกเยอะ ของดีนะมีน้อยไว้โชว์นานๆนะลูกนะได้ประมาณ300พอแล้วพอกินแล้วนะลูกนะขอบคุณขอบคุณก็ก่อน มีไหมไหมมีไหมครับเอามีขอบคุณมากนะครับพี่สาวที่ให้กับเด็กคนนี้นะครับ ขอบคุณมากโอเคแค่นี้พอแล้วเราไม่เอามากเดี๋ยวให้ขอบคุณมีไหมอีกมีอีกดีเหมือนกันเอาลงไปข้างล่างเลยไปมึงละไป โอ้ ให้เราหรือซะด้วย ล้อเล่นพี่ล้อเล่นเอาเดี๋ยวคนอื่นก็ยินฉา
เราเองให้นามว่าหมู่พุทธ
แล้วมึงฉันเองก็ชื่อเฮ้ยกูไม่อยากจะชื่อตามเขาไอเอิญมันมา
ผมหมู่พุทธ
ทีแรกกูจะชื่อลุงพลกูไม่ชื่อแล้วแต่เอิญมันจะชื่อลุงพล
สอนเพชร
กูไวยพจน์ไอ้เหี้ย รู้ดีไอ้ชามันเคยดูไง
ไม่นัดกันก่อนเลยนะ
กูไวยพจน์ไวยพจน์ สอนเพชรหรือว่าเอ้ยไอ้ที่หายเวทีหมด
สอนเพชร
สอนเพชรเป็นไงตอนเนี้ยกูมัน
นั่นน่ะสิ เราหวั่นใจเหลือเกิน
สอน
นี่ก็ถึง
โสภิตบอกว่ามั่นไว้นานแกไปมั่นเขาไว้แล้วโสภิตก็ต้องทวงสัญญามั่นอย่างแน่นอนเลยและอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกลัวหรอกเมืองเนี่ยเจ้าของเราก็อายุมากแล้วแล้วมีโอกาสเราออกไปนอกบ้านกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะ
ไม่รู้พี่สอนเพชรจะอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลองเรียกดูดีกว่าพี่สอนเพชร
พูดไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมล่ะ
อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
โสพิษมาหน้าบ้านแล้ว
ผมไปต้อนรับเองครับ
พี่สอนเพชรอยู่หรือเปล่า
สวัสดีครับคุณ อะไรครับ
โสภิต
โสเพณีครับ
จะบ้าได้ไงกูชื่อโสภิต
คุณโสโคกครับ
โสภิต
คุณโสภิตมหาสอนเพชรนะครับ
ใช่แล้ว
สอนเพชรอยู่ข้างในครับ
อยู่ข้างในใช่ไหม
เดี๋ยวจะออกไปบอกจะบอกพระเอกปาวานนะต่อไปนี้นะ
ทำไม
ลิเกคณะไหนคณะนั้นไม่ได้ไม่ดีก็นางกงท่อพระเอกท่อพระเอกต่อไปนี้ให้นางกงนะมาแต่งงานกระโจกมั่งเอาไหม
อ้าว จะบ้าได้ไง โถ พูดจาไม่ดูสภาพตัวเองเลยใครก็จะเอาโจ๊กอย่างเงี้ย พูดไม่คิดเลย
น่าน้อยใจนะ
รูปร่างอย่างเงี้ยเนี่ยนะอยากจะมีเมียเด็กมีแรงแบ่งตกหรือเปล่าคะ
ที่หายบอกมีแรงเบ่งตดคนที่ไหนเขาเรียกตดเลยบ้าไปเปิดพจนานุกรมสิ
เขาเรียกอะไร ทำไม
เขาเรียกด่าหาว หายเรียกตดหรือก็เรียกด่ากระบือ
มีแรงหรือเปล่า
แล้วเข้าไปข้างในไป
แหมปฏิเสธด้วยนะ พี่สอนเพชร
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ยไฟ
สะดุดตออะไรก็ไม่รู้
ต่ออะไรเนี่ยไฟตังจริงๆมึงเนี่ย
ทำไม
คนบ้าอะไรคุยก็หำรู้เรื่อง
อย่าทำอย่างนี้นะเดี๋ยวแม่แม่ตบนะ
เออเดี๋ยวแม่ตก
ตายแล้วจะโดนตบไหมเนี่ย
เออ
พี่สอนเพชร
มีธุระอะไร
เอ้าก็พี่สอนเพชรไม่ยอมแต่งงานกับฉันสักทีฉันอยากมีผัวจนตัวสั่นหมดแล้วเนี่ย
ก็เดี๋ยวก่อนพี่ยังไม่พร้อมเลยพี่ติดราชการอยู่
ใช่ใช่ครับใช่
คนอะไรก็ไม่รู้โคตรหล่อเลย หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร
เสร็จธุระรีบกลับไป
หล่อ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 ไม่เคยหล่อใครโคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อเลยอยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนซะหน่อยได้ไหม
แล้วกลับไหม ไม่กลับไป
แฟนใครครับแฟนใครแฟนใครครับแฟนใครปล่อยเอาไว้ไม่น่าดู หล่อหล่อหล่อมีแฟนก็ไม่เป็นไร
อยู่นี้นะ
โสดนะจะได้จะปล่อยไปทำไมกันคนหล่อคะคนหล่อ
นี่พี่เริ่มโมโหแล้วนะ
คนหล่อคะคนหล่อขอเป็นแฟนฉัน
แล้วหยุดนะ
อยากได้วิเป็นคู่กัน ออกลูกออกหลานละหล่อตึก หล่อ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 ไม่เคยหล่อใคร
แล้วหยุดไหม
หล่อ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 ไม่เคยหล่อใครหล่อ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 ไม่เคยหล่อ ตบ ทำไมเนี่ย จ้างให้ก็ไม่เจ็บหรอก
เสร็จธุระแล้ว กลับไปซะ
ไม่ได้ผัวไม่กลับหรอก
ขอบคุณครับ เฮ้ยโจคิดว่าพรุ่งนี้มึงเล่นก็2 คืนแล้วอะไรได้ดีวะ
เอาอย่างนั้นเลยไง
เอาอย่างนั้นแล้วเล่นมันตัวบ้านตัวเราเองเนี่ยจังมันใครจะมาตักอะไรเราหรอก บ้านเราเองเล่นได้ รางวัลดีว่ะ ขอบคุณขอบคุณนะครับ พอดีไม่ยกกูก็มาเหมือนกันแต่มาไม่ทัน
เป็นไรอ่ะ
เพราะ ถั่วงอกยังไม่ขึ้น
ถ้าคืนแล้วมาใช่ไหม
มาถั่วงอกกว่าจะโต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ มึงมาฝากกูมั่งก็ได้ปะไม่หายหรอก
เสร็จธุระแล้วกลับไปซะ
ไปเลยไปเลย
สงสัยน้องมันขี้สงสัยและพี่
พี่บอกให้กลับไปไง
ลงใคร ผัวใครกันเล่า คิดอะไรยังหล่อน่ารักเลยลูกไม่ปากรักน้องหรือเปล่ารักน้องก็เธอที่เจ้า จะให้พี่มาดื่มนมสอง ได้ วนตัวเล็ก
นั่น
ไม่เอางอแงและทำเป็นงี่เง่า ยืนซึมคลื่นแสงจะใหญ่เล็กบอกดูไม่เอาที่ไม่ต้องดื่มเลยก็ทิ้งแดง ถ้าไม่มีแรงก็ดื่มดมจากตา ฉันจะมีเนื้อทองนะรูปนะรองนะรองนะเรา พี่โอเค จะบอกไม่แค่หน่อยนะพี่เจ้า น้องชักชวนอย่าทำเป็นเออ
จริง
นะหรือพี่ไม่เคยจับนมสองเต้า จะรักหรือไม่รัก โอ๊ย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 
ๆ เนี่ย อิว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 
เฮ้ย
อิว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 
เล่นด้วย
อย่างนั้นเถอะ
เอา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 
โอ้โห ไอ้นี่น่ากลัวจริงเลย
เอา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 
โอ๊ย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 
ไม่หยุด มาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
คนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไอ้ปัญญาอ่อนบ้าเปิดป้ายเลยนะมึงนี่
อะไร
เอาจริงหรือเปล่า
เอานะมาของกู
เอาของแกไงเนี่ย
อีนู่นมันอุ้ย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 พอมึงอิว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 กูนี่ต้องเอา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  หาย เอาสักคืนแรกเลย
เราเป็นคู่มันกันที่ไหม แล้วพี่ทำไม เฉยไหม
ผมว่าพี่รักการ
ทำเป็นยืนอื้อหรือว่าเป็นกระเทยยายพี่รักเอยหลีกลี น้องขุดหลุม
โอ้โหคุณหลุมแล้วเหรอ
ลาพ่อบุญทุ่มไม่เอาเสาลงหลุมเสียที
ท้าทาย
ได้ฟังเมลอน ร้อนรุ่ง บอกว่า ขุดหลุมคอย